ครับ ในระหว่างก่อนนอนคืนนี้นะครับผมก็ ขอเข้ามานะครับ เจ้าที่เจ้าทางนะครับ โดย ใช้ไข่นะครับ เราจะขอเจ้าที่เจ้าทางให้เขา ขอเป็นที่หลับนอนนะครับ สาธุขอให้ลูกช้าง หลับฝันดี วันนี้ลูกช้าง ขอมาอาศัย ที่หลับที่นอน สาธุ นี่ครับพวกเอาวางตัวนี้ครับ ผมจะบิออก นี่ครับตรง หัวนอนผม แล้วก็ มีต้นไม้ คุ้มใหญ่ ขอให้ผมหลับฝันดีครับผม บรรยากาศตอนนี้เหมือน กับการเล่นรอบกองไฟเลยครับ เสียงจิ้งหรีดเรไร ค่ำคืน แล้วก็ ดวงจันทร์ครับ ตัดกับเงา ต้นไม้ใหญ่ที่ผมนอน บริเวณผมนอน โคนต้นไม้ครับ นี่ครับควันไฟ เป็นกระต๊อบ ห้างเก่าๆ แล้วก็ก่อไฟบริเวณนี้ครับนอน ช่วงกลางคืนเริ่มยุงนะครับ ผมก็เลยใช้วิธี ก่อไฟด้วย กระป๋องแก๊ส ครับตอนนี้ก็เวลา มืดค่ำแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ ไฟชาร์จเหมือนเดิมครับ ครับตอนนี้ก็ได้ก่อไฟ ในยามค่ำคืนเพื่อที่จะไล่พวกยุงพวกแมลงครับ ครับผมสวัสดีครับผม ปลัดเชาวฤทธิ์นะครับช่อง ปลัดเชาวฤทธิ์ พากินพาเที่ยวนะครับวันนี้ผม จะมา กางเต็นท์นอนนะครับบริเวณ อ่างนะครับในเขตอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีครับ ห่างไกลผู้คนครับเสียง ฟ้าร้องคืนอยู่ครับดูนี้ว่าคืนนี้ ฝนจะตกไหมครับผม ติดตามกันครับ นี่คือสภาพ บรรยากาศอ่างเล็กๆนะครับแล้วก็ น้ำ ใสสะอาดนะครับก็ว่าจะทดลอง เอาเบ็ดมาปักดูนะครับว่าจะได้ปลาด้วยไหมครับคืนนี้ นี่ครับ บริเวณทิวเขา ไปเขาตรงนั้นก็จะเป็นแนวเขต อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็นสปริงเวย์นะครับฝายน้ำล้นนะครับ เวลาหน้าน้ำน้ำก็จะไหล มาอยู่บริเวณตรงนี้ เพื่อไหลออกพอดีผมก็ มาดูทำเลเหมาะๆนะครับที่จะกางเต็นท์ ตรงนี้ครับ ใต้ต้นไม้ต้นนี้ครับ เหมาะเลยครับ ผมก็คืนนี้ผมจะกางเต็นท์ ใน กระต๊อบเล็กๆแล้วก็จะมีที่ก่อไฟตรงนี้ครับ ตอนนี้เราก็จะได้ เต็นท์เล็กหนึ่งอันแล้วก็ ผ้าใบไว้ปูพื้นนะครับไปกางกันครับ เบื้องต้นผมก็เอาเต็นท์มากาง ขึ้นโครงไว้ข้างนอกก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ขึ้นโครงเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในกระต๊อบนั่นครับ ได้แล้วครับขึ้นโครงแล้วครับ วันนี้คงไม่ต้องใส่ฝาชีทบนข้างบนนะครับเพราะเนื่องจากว่า กระต๊อบของผมวันนี้ เป็นหลังคา ตอนนี้ก็ ผมก็ได้กางไว้เรียบร้อยนะครับใน กระต๊อบของผมครับคืนนี้ฝนตกก็ไม่กลัวครับเนื่องจากว่า มีหลังคาครับ ที่นอนเหมาะเจาะเลยครับ นี่ครับ ตัดด้วย ดอกหญ้านะครับ ดอกหญ้า ข้างหลังเป็น ทิวเขา แล้วก็อ่างเก็บน้ำครับ คืนนี้ผมจะใช้ชีวิต อยู่ที่นี่นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำ ตรงนั้นนะครับ อ่างเก็บน้ำส่วนฝั่งที่ผมอยู่นี่ เป็นสัน อ่างนะครับแล้วก็มีกระต๊อบเล็กๆที่ เขาทำไว้นานแล้วครับเขาบอกว่าสร้างไว้20 ปี คืนนี้ก็จะเป็น ที่นอนของผมแล้วกันครับ ที่นอนผมก็ ปูพร้อมผ้าห่ม หมอนเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ ฟ้าร้องครับ นี่ก็เป็น อ่างภูเขา เราก็มี โต๊ะปิกนิกพร้อมเก้าอี้นะครับจริงๆ เก้าอี้ชุดนี้มี4ตัวครับวันนี้เอามา2แล้วก็ เก้าอี้ พร้อมโต๊ะปิกนิกพับได้ครับ เดี๋ยวก็จะถางป่ามีด ถางบริเวณนี้ก่อนครับที่รกๆ ตรงถางตรงนี้ครับที่มัน เป็นป่ารกๆ เหมือนได้ยินเสียงนกเป็ดน้ำครับ เล่นน้ำอยู่บริเวณนี้ เมื่อกี้เสียงนกเป็ดน้ำครับเล่นอยู่ในนี้ครับ เป็นฝูงเลยครับเป็นน้ำกระเพื่อมมาตรงนู้นแล้วครับ สำหรับบริเวณมุมนี้ก็สวยไปอีกแบบนะครับเป็น หญ้านะครับหญ้าจะมี หงอนๆขนๆยาวๆครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ เป็นเขื่อน ล้อมรอบด้วยภูเขาครับ พอดีได้แบบ ผ้าใบคลุมพอดี กันฝนครับคืนนี้ ตอนนี้ก็ได้แต่ นั่งหลบฝนครับ นี่ครับเสียงฝนกระทบเต็นท์ นี่ครับเราก็ได้ กินปลาหมึก กับไข่ คืนนี้นะครับนี่ปลาหมึกแห้ง แล้วก็มี น้ำ นี่ครับในระหว่าง หิวข้าวก็ใช้ แก๊สกระป๋อง พ่นปลาหมึกกินไปก่อนครับ อาจจะแรงไปหน่อยครับ เอา พอประมาณ มานี่ครับ เหมือนญี่ปุ่นทำอาหารครับ นี่ครับ เริ่มสุกแล้วครับ สุกแล้ว บรรยากาศ เริ่มเย็นฝนตกแล้วครับเมื่อกี้ ได้ยินเสียง ไก่ป่าขันมาจากทางโน้นครับ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมพอจะได้ยินเหมือนผมไหมครับ นั่นนะครับ ได้ยินมาหน่อยหนึ่งทางขวามือ นู่นครับ คืนนี้จะรอดไหมครับ เสียงฟ้าแลบ ร้องมาแต่ไกล คาดว่าคืนนี้คงไม่รอดตามเคยครับ เสียงไก่ป่าขัน ครับตอนนี้ก็ เย็นแล้วนะครับผมก็เตรียมอุปกรณ์ กระแป๋งขัน และสลับตักน้ำในเขื่อนนี่นะครับอาบน้ำกันครับผม น้ำนี่ก็ ใสสะอาดนะครับ ยิ่งเริ่มเย็นก็ยิ่งเสียงนกครับ ในเขาในป่า เริ่มเย็นก็ ตกเย็นก็บรรยากาศดีครับไม่ร้อน เสียงนกร้องมาแต่ไกลครับ ตอนนี้เวลา 17.00 น.นะครับ อุณหภูมิ 26 องศานะครับช่วง เดือนพฤศจิกายน ยังไม่ถึงขับเข้าหน้าหนาวเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ตอนนี้เหมือนเรา นอน ห้องแอร์นะครับ คาดว่าตอนกลางคืน อุณหภูมิจะลดลง ประมาณ 5-6 องศาก็น่าจะประมาณ 20 องศาครับ ครับตอนนี้ก็เวลา มืดค่ำแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ ไฟชาร์จเหมือนเดิมครับ บริเวณโดยรอบตอนกลางคืน ใกล้จะโพเพเมื่อค่ำๆครับ มีเต็นท์ผมอยู่คนเดียว เนื่องจาก มานอนเอาธรรมชาติครับ มาชมวิว ฝั่งนี้ก็จะเป็น เขา มืดๆครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำ เขื่อน ตอนนี้ก็ยังพอเห็นมองเห็นวิวมั่งครับ วิวตอนนี้ ผมก็ได้แต่ต้มไข่กินครับตอนกลางคืน ที่นอนก็เตรียมไว้พร้อม แล้วก็ มานั่งชิวๆกันไปก่อนครับ ส่วนไฟตัวนี้ก็ใช้สลับ ใช้ในเต็นท์นะครับอันนี้ ใช้ในเต็นท์เรา นี่ครับเสียงนก ไฟโซลาร์เซลล์ผมครับ มี2อัน ส่วนไฟ คาดหัวผมก็มี2อันครับ นี่ครับ ตอนนี้สว่างมากครับ พุ่งไปไกล แล้วก็ที่จุดไฟผมก็เป็น แก๊สนี่นะครับ ช่วงกลางคืนเริ่มยุงนะครับ ผมก็เลยใช้วิธี ก่อไฟด้วย กระป๋องแก๊ส ช่วงนี้ก็จะเป็นยุงรำคาญออกมานิดหน่อยครับ นี่ครับที่นั่งผม ไฟก็กำลังติดครับ พอที่จะช่วยไล่ยุงได้บ้างครับ ครับตอนนี้ก็ได้ก่อไฟ ในยามค่ำคืนเพื่อที่จะไล่พวกยุงพวกแมลงครับ อุปกรณ์ผมก็ ต้มไข่ต้มมาม่าครับ นี่ครับไม่ว่าจะเป็นมาม่าของผม ปลาหมึก มาม่าครับ เครื่องนอนข้างในพร้อม อุปกรณ์ไฟพร้อม ไฟโซลาร์เซลล์พร้อม แม้กระทั่ง นี่ครับไฟ ก่อไล่ยุงพร้อมครับ หรือแม้แต่ ไฟคาดหัวผมครับ ผมจะพาไปดู ตอนนี้มันมืด จะพาไปดูเขื่อนตอนกลางคืนครับ ช่วงกลางคืนกับกลางวันอีก ไม่เหมือนกันครับนี่ผมปักเบ็ดไว้ เหยื่อยังเท่าเดิม นี่ครับไปตามเขื่อน ตัวนี้ครับที่ผม ก่อไฟ เพื่อให้ แสงสว่างในยามค่ำคืนผมครับ ตอนคืนก็มาหา ส่องปลานะครับพร้อมกับ หาฟืน ที่ใส่ไฟอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับบริเวณที่ ผมไปหาฟืน ก็จะเป็น ฟืนไม้ ก็พวกนี้แหละครับ หักไปได้ เอาไปใส่ฟืนครับ เครื่องให้อยู่ได้ทั้งเช้าถึงเช้า นั่นครับ บรรยากาศตอนนี้เหมือน กับการเล่นรอบกองไฟเลยครับ เสียงจิ้งหรีดเรไร ค่ำคืน แล้วก็ ดวงจันทร์ครับ ตัดกับเงา ต้นไม้ใหญ่ที่ผมนอน บริเวณผมนอน โคนต้นไม้ครับ นี่ครับควันไฟ เป็นกระต๊อบ ห้างเก่าๆ แล้วก็ก่อไฟบริเวณนี้ครับนอน